ตอนนี้เนี่ยพิษจากโควิด สิบเก้า หลายๆคนเขาเอาสมบัติแบบเก่าเก็บชิ้นสุดท้ายในชีวิตอ่ะต้องเอาไปจำนำกันแล้วอะค่ะเพราะว่า
อืม
ต้องถือคติแล้วเนาะว่าสมบัติมันของนอกกายคือถ้าไม่มีจะกินแล้วจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเอาไปจำนำเพื่อให้ได้เงินมาก่อนนะคะคนทยอยเข้าโรงรับจำนำกันเพื่อเอาของไปจำนำประทังชีวิตกันเยอะมากนะคะ
อืม
นี่บรรยากาศที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองชัยนาทค่ะนี่เลยนางบัวลอยมนูวงศ์วัย เจ็ดสิบห้า ปีคุณยายบัวลอยได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะทำงานรับจ้างไม่ได้เลยต้องเอาสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสมบัติติดตัวชิ้นสุดท้ายมาจำนำโรงจำนำตีราคาให้คุณยาย เก้าพัน บาทแต่คุณยายบอกว่าไงรู้ไหมยายขอ ห้าพัน ก็พอยายกลัวหาเงินมาไถ่ถอนไม่ได้ ยายบัวลอยบอกว่าปกติเนี่ยก็ทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พอโควิดระบาดปุ๊บงานหายเลยนะคะเงินที่ได้จากลูกหลานที่เคยส่งมาให้ใช้ก็ไม่มีเพราะลูกหลานก็ตกงานเหมือนกันหมดเลยลำบากกันไปทั้งครอบครัวค่ะเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันคุณยายบอกยายไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะยายไม่รู้จะลงทะเบียนยังไงแถมอาชีพรับจ้างอย่างยายก็ไม่มีสิทธิ์หมดหวังไปอีกสุดท้ายก็มีแค่สมบัติติดตัวชิ้นนี้แหละที่จะช่วยต่อชีวิตของยายต่อไปได้ ส่วนที่พิษณุโลกค่ะประชาชนหอบเอาครกหินศิลาเอาขันทองเหลืองเข้าโรงรับจำนำกันเป็นแถวเลยนะคะ ตั้งใจว่าจะขอแลกเงินไปใช้จ่ายช่วงโควิด สิบเก้า นี่แหละซึ่งโรงรับจำนำที่พิษณุโลกเขาก็เตรียมงบสำรองเอาไว้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับการนี้โดยเฉพาะเลยนายภูวนาถสวนสวัสดิ์ผู้จัดการสถานธนานุบาลนครพิษณุโลกหนึ่งบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็เอาของใช้ในบ้านนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ยเอามาจำนำตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งของส่วนสิ่งที่แปลกที่สุดที่ได้รับจำนำมาก็คือเนี่ยค่ะครกหินศิลากับขันทองเหลืองนะคะ ชาวบ้านเขามาขอจำนำไว้ที่ราคาสามร้อยบาทขันทองเหลืองขนาดเล็กเนี่ยก็ให้สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะก็เข้าใจแหละว่าคนมันเดือดร้อนอ่ะ
เออ
มันอะไรที่ที่ทำได้ก็ช่วยช่วยกันนะคะมีกระทะด้วยนะคะแล้วก็มีคนมาไถ่ถอนทองคำออกไปด้วยเพราะว่าตอนนี้ราคาทองมันพุ่งสูงมากคนน่ะแห่ซื้อทองจนตอนนี้ร้านทองแทบจะปิดร้านหนีเพราะว่าสภาพคล่องไม่มีไง
โอ้โฮ ทองแพง ทองแพง อืม ใช่ครับ แล้วก็กลัวโควิดด้วย แล้วคนไปรวมตัวกันเยอะ
อืม
ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ